เขาจะร้องไงเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
บอกมีโมเมนต์จังซี่โมเมนต์หวานหวานเนี่ย
แบตหมดครับแบตหมดพี่น้องเอ้ยไปฟัง ลูกว่าลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางกายางแสงสว่างได้ปู่นำพา ไม่เคยร้อง
สั่งตั้ม ไปเอาแบบไปเอา power bank เนี่ย อยู่ในถุงอ่ะถุงแม็ก
ลูกมาแล้วนาลุงพล หมู่มารผจญ
คนคนธรรมดา
ยังไม่ได้ฝึกร้องค่ะดนตรีกับไฮพอ แต่ว่าเพราะเพลงนี้เพราะ บ่าวนุกไม่มาเนาะ รับรับอยู่ค่ะ ไม่บอกว่า ได้ เพราะมากเพลงนี้เพราะมาก
มันมันไหวไหมล่ะลุงลุงไทยบ้านนอก ไม่ไหวก็อย่าไปลากมันเด้อ เอาเอาเพลงที่เราร้องได้ลมหนาวเจ้าอ่ะ เอาปลั๊กมาเอาปลั๊กมาเสียบหน่อย ปลั๊กกระพานนะเอาเอาปลั๊กมาเสียบหน่อยเด้อถ้าปลั๊กได้เด้อ ปลั๊กกระพานเอาร้องสดนะแม่เนาะ เพราะว่า ถ้าร้องเต็มเนี่ยติดลิขสิทธิ์แดงแน่นอนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เอาถ้าไม่ได้ก็ต้องเปิดนะเดี๋ยวเขาจะร้อง เอาเอ็กโคลงนิดนึง เอ็กโคตัวล่าง
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่
ของโลเทสโลเทส
ตอนนี้หนึ่งชั่วโมง
กดไลค์ให้ขอบคุณ
พอ
ครึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะมาช่องย่าหนิงเด้อมาช่องย่า
เอฟ ซีทุกท่านมากค่ะ
ร้องยังไงไทย
หนิงเด้อ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวรอขึ้นใหม่นะคะ
บ้านนอกปากคำผาน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาช่องย่าหนิงได้ค่ะ
นะ
ตอนนี้ค่ะขอบคุณกดไลค์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ
ขึ้นขึ้นขึ้นต้นยังไงครับปากคำผาน คือจังบาปขี้สร้างสูบยา
ว้าว
เข้ามายำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ที่ลูกชายก็ ต้องยากน้ำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็น จักที
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน
เห็นลูกไทยบ้านทนดีแต่ลูกแม่ที่ บ่เข้าท่าไม่ต้องเปิดมันจะติดแดง
โอ้
โอ้ยเขาถ่ายคลิปอยู่ปิด
ย
โอ้ได้ยินบ่หูน่ะ โอ้ยเผาตายซื่อๆนะบอกว่าอย่าเปิดนะหน่อย
โอ
มันสิ้ติดแดง
โอเคเลย
เออ
รักรักย่าหนิงนะคะ
เปิดเองลมหนาวจะไปถ่าเลย
จากครูบนดอยขอบคุณค่ะ เอาค่ะคุณบุญร่วมขอบคุณค่ะคุณจิตขอบคุณค่ะคุณจิตออโต้ขอบคุณค่ะ
เห็นบ้านอ่ะเขาลงสนแล้วมา เป็นลูกผู้ชายแท้ๆ
คุณก้อยขอบคุณค่ะ ฟังลุงร้องเพลงค่ะ
เหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำพานที่คนซาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล
รักเช่นกันนะคะครูบนดอยจ้า
บักโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดี และได้แม่สิตั้งใจรับเหตุที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่เสียใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาพา